ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็มีเพื่อนสองคนเขาก็นั่งเล่นกันอยู่ในห้องนั่งเล่นธรรมดานะคะแต่จู่ๆคุณผู้ชมมีเสียงดังปั้งขึ้นมาปืนลั่นค่ะแล้วกลายเป็นว่ากระสุนเนี่ยไปถูกหนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะตัวคนก่อเหตุก็คงตกใจค่ะก็หนีไปนะคะแต่ว่าล่าสุดตำรวจคุมตัวได้แล้วค่ะตำรวจสภ.บางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลกบเจ้าเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงนะคะที่บอกว่าเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยจริงๆมันคือใต้ถุนบ้านกั้นเป็นห้องนอนบริเวณหน้าห้องเนี่ยเขาก็เจอกับกองเลือดหยดอย่างนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็มีอาวุธปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์ตกอยู่ปลอกกระสุนปืนยังคาอยู่เลยนะคะก็เลยนำไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ คนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นชายอายุ สามสิบหก ปีญาติเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บพวกคราบเขม่าวดินปืนเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบถามทางเจ้าของบ้านบอกเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางผู้ตายให้การแบบนี้ ห้องใต้ถุนบ้านเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นห้องให้พี่ชายอาศัยหลับนอนอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งตอนเกิดเหตุตนกำลังพักผ่อนอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็รีบลงไปดูก็ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยถูกยิงก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนเพื่อนที่อยู่ด้วยอีกคนหนึ่ง บอกเหมือนอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวเพื่อนที่หนีไปช่วงชุลมุนเนี่ยได้อายุ ยี่สิบเก้า ปีตามไปควบคุมตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็ควบคุมตัวไปสอบสวนพร้อมกับตรวจเรื่องของคราบเขม่าวดินปืนกับเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้เป็นหลักฐาน อ้างแบบนี้ให้การกับทางตำรวจแบบนี้ตอนนั้นนอนเล่นกันอยู่ได้ยินเสียงปืนลั่นใส่เพื่อนล้มลงตนพยายามจะช่วยเหลือแล้วนะตอนนั้น
อืม
แต่ด้วยความที่ตัวเองก็ตกใจก็เลยหลบหนีไป
ค่ะ
ผมก็ตะโกนเรียกพี่ที่อยู่บนบ้านบอกว่าให้โทรเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
อื
เพราะว่าพี่เขาปืนลั่นใส่และแล้วเขาก็พุ่งตัวมาผมก็พาเขาไปอยู่ออกมาข้างนอกแล้วเขามาทิ้งตัว
ม
เหมือนว่าเกรงตัวครับผมก็ปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาตบหน้าเรียกเขาจนเขาบอกว่าเบียร์พอแล้วน้องพอแล้วพี่เจ็บ
อืม
ครับ
อืมอ่ะแล้วปืนนี่อยู่ที่ใครอยู่อยู่
ปืนอยู่ที่เขาครับแต่
อยู่ที่ตัวเขาเหรอ
อ่ะผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาพกปืนมารู้รู้ตอนที่ปืนลั่นเลยครับ
อ๋อไม่มาเหมือนปืนอยู่ที่เอวอะไรเงี้ยนะ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาสะพายกระเป๋าด้วย
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและจัดทำให้การค่ะเดี๋ยวยังต้องรอผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนและผลชันสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งหากหลักฐานชี้ชัดนะคะก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก